กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่WANFAHSAIกับเกม LINE Rangers นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำให้ฮิมาวารินะครับผมซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะมาทำให้เป็นร่างของ Hyper นะครับผม ในเลเวล140 นี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับผมว่ามีตัวจุติอะไรบ้างนะครับก็สำหรับท่านใดที่เคยมีอยู่แล้วนะครับผมในของเดือนก่อนๆนะครับก็สามารถที่จะ สะสมกบไว้ก่อนได้นะครับผมแล้วก็ดูตัวจุติเอาไว้ก่อนได้นะแล้วก็ เมื่อถึงเวลากบครบนะครับผมก็สามารถที่จะแปลงร่างเป็น Ultra Max ไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไป Hyper Max นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะอด ruby กันนะครับผมเพราะว่าจะได้ ruby ตั้งแต่ Max Ultra นะผมจน Max Hyper นะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไป Max Hyper ก่อนนะผมก็จะต้องย้ายมา Ultra ใหม่นะครับแล้วก็ไปย้ายไป Hyper ใหม่เนี่ยซึ่ง จะเสียทั้งแร่แล้วก็ตัวจุติค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่าลืมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่ นั่ง Hyper ก่อนละกันนะครับ ก็อันนี้คือจำนวนที่จะต้องหายไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาหาทดแทนนะครับแล้วก็ พอครบเลเวล240เมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีนึงนะครับ นี่ก็หมดไปแล้วนะครับผม มาอยู่ในร่างของ Hyper แล้วนะครับก็ มาเริ่ม ข้อมูลใหม่กันเลยครับผมลูกสาวกับสุนัข บ้านนาโนฮาระนะครับผม โนฮาระฮิมาวาริชิโร่นะครับผมแล้วก็ เป็น Ranger ธาตุไฟนะครับผมสายไหวพริบนะใช้แร่อยู่ที่ 1,360 นะครับสำหรับร่าง Hyper ความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ปกติ ร่าง Hyper นี้นะครับจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 2,710,000 นะครับส่วน พลังโจมตีจะอยู่ที่ 713,000 นะครับ ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่154นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่70ระยะโจมตี270นะครับ ระยะ splash 150อัตราการติด critical ไม่มีนะครับแรงโจมตี critical 100อัตราการหลบหลีกไม่มีนะครับ อัตราความแม่นยำ 20% อัตราการใช้ skill 30% อัตราการหลบ skill เป็น 0 อัตราความแม่นยำทักษะ 20% ต้าน skill 20% ส่วน cooldown 13 วินะครับ ก็พูดถึง skill 1กันบ้างนะครับ skill 1นะครับได้แก่ดวงตาใสซื่อนะครับฮิมาวาริจะมองศัตรูด้วยแววตาที่น่ารักนะครับสร้างผลลัพธ์ด้านลบแก่ศัตรู ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูห้ามใช้ทักษะของศัตรูนะครับผม6วินาที ทำให้ศัตรูในพื้นที่เป็นลำนำเย้ายวนอย่างน้อย1ตัวนะครับผม เป็นเวลา6วินาทีนะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับผมก็จะอยู่ที่350จุดนะครับเรียกได้ว่าไกลพอสมควรอยู่นะครับผมสำหรับ ตัวไหนที่แบบว่าอยู่ด้านหน้านะครับถ้าสมมุติก็ยัง ตัวไทกะนะผมอันนี้ผมพูดถึงตัวไทกะเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าตัวไทกะเนี่ยเป็นตัว ที่จะทำ damage ค่อนข้างสูงนะผมซึ่งจุดยืนของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ280นะครับผมถึง290นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสามารถนำเขามาเป็นพวกได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปติดตัวโดนไป สุ่มโดนเขาเมื่อไหร่นะครับผมก็ แล้วแต่นะครับผมว่าจะเจอหรือเปล่านะส่วนความน่าจะเป็นหรือความน่าเชื่อถือในการติด skill นี้นะครับผมอยู่ที่ 30% เท่านั้นนะครับ cooldown 12 วินาทีนะครับผม มาต่อกันที่ skill 3 กันนะครับขนมสายไหมนะครับแสดงความสามารถพิเศษ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกนะครับก็ได้แก่เพิ่มการหลบทักษะในพื้นที่นะครับผม 60% นะครับเป็นเวลา 7 วินาทีเพิ่มการต้านทักษะใน 60% 7 วินาทีแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 80% เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับผมทุกๆวินาทีนะครับก็ ถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับผมผมมองว่าอะไรก็แต่ที่มันขึ้นเกินกว่า 60 และ 80 ถือว่าดีหมดนะครับผม ส่วนระยะของ skill นะครับจะอยู่ที่ 300 จุดพอดีนะครับผม ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าศัตรูพวกของเรานะผมที่อยู่ในระยะ 300 นะครับผมก็คือจะติด skill นี้ทันทีนะครับ ส่วน ความน่าเชื่อถือหรือ การได้รับผล skill นะผมจะอยู่ที่ 30% เท่านั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับโชคนะครับผมถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้รับ skill นี้โดยตรงทันทีนะครับผม 30% นะครับก็ cooldown อยู่ที่ 9 วินาทีนะครับผม ก็ไม่ได้เป็นตัวพิเศษอะไรมากมายนะผมอย่างเช่นตัวคิริวนะครับที่แบบว่าจะออก skill ทุกๆ 5 วินะครับหรือว่าจะเป็นตัวของพวก จระเข้นะครับผมที่ออก skill ทุก5วิอะไรประเภทนี้อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถปกตินะครับผม ส่วนที่ทุกๆท่านนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าที่จะให้นำฮิมาวาริมาเล่นนะครับผมก็ได้แก่ skill นี้เลยนะครับ skill เพิ่มแร่ฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็เขียนว่าเลข2ไว้นะครับก็คือสมมติว่า 1,001 นะครับผมก็จะขึ้นเป็น 2,000 กว่าหรือประมาณ คูณ2เท่าเข้าไปนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับถ้าอย่าง500อาจจะกลายเป็น 1,500 อะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ 1,000 นะครับแต่กลายเป็น 1,500 เลยนะครับผมเท่ากับคูณ2เข้าไปนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่แบบว่ามีไว้ในครอบครองนะผมก็สามารถเล่นเหมือนในระดับตำนานได้เลยนะครับที่ผมเจอคือ จะใช้ฮิมาวาริ2ตัวนะครับแล้วก็จะใช้ชินจัง1ตัวซึ่งเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโหดสำหรับ ผู้ที่ไม่มีตัวอย่างฮิมาวารินะครับผมซึ่งผมก็มีเฉพาะใน ID รองนะครับแต่ ID หลักไม่มีอดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปทดลองตัวกันนะครับที่ ด่านหลักกันนะครับผม ส่วน เกียร์นะครับผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะผม เนื่องจากว่า ID รองนะครับมีแค่ชุดนี้นะครับผม ชุดลีโอนาร์ดนะครับแล้วก็มีแค่ชุดนี้เท่านั้นนะครับผมที่แบบว่าใช้ได้นะครับ และที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะผมว่าทำไม ความสามารถของเกียร์นี้นะครับผมมันเป็นของธาตุน้ำนะครับแล้วทำไมผมถึงเอามาใช้กับธาตุไฟนะ ผมแค่ใช้เพื่อ เวลารอทักษะเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวลำนำเย้ายวนนะครับผมถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ยอาจจะติดบ่อยขึ้นเท่านั้นนะครับผมก็เลยเอามาเพื่อลองทดสอบดูนะครับ ก็คือดีไม่ดียังไงก็ลองทดสอบกับวิธีนี้ดูนะครับผม ก็เอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเผื่อบางทีท่านใดที่แบบว่ายังไม่ทราบก็ลองดูพร้อมกับที่คลิปที่ผมทำเลยแล้วกันนะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับผมที่ stage หลักนะครับ อันนี้ผมจะไปทดลองที่ ด่านประมาณ300แล้วกันนะครับ395พอดีนะครับผมเพราะว่า stage มันจะค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ รอบนี้อาจจะออกมาได้ช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะถึง13วิเลยนะครับ นี่นะครับผมติดทันทีเลยนะครับ สำหรับ skill ลำนำเย้ายวนนะครับผมออกมาปุ๊บก็ติดทันทีเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามติดไปแล้ว1ตัวนะครับผมกำลังโจมตีฝั่งตนเองอยู่นะครับ สำหรับฮิมาวาริตัวนี้นะครับผมจำเป็นนะครับที่จะต้อง นำออกมาเยอะๆนะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้ skill ติดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของฮิมาวาริเองตัวของเขาเองค่อนข้างที่จะตายง่ายนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นสาย support นะครับผมไม่ใช่สายโจมตีโดยตรงนะครับ นี้นะครับผมก็ติดไปแล้ว1ตัวนะครับตัวนี้นะครับผม ติดลำนำเย้ายวนอยู่นะครับแล้วก็ติดใบช่วงนี้ติดใบคือติดใบกระจายเลยนะครับ ไม่สามารถใช้ทักษะได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าการโจมตีปกติยังใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับ Ranger ฝั่งตรงข้ามนะครับผมถ้าสมมุติว่าเล่นในฝั่ง PVP นะครับผมความสามารถปกติยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็คือยังโจมตีได้ปกตินะครับแต่เพียงแค่ความสามารถในการใช้ทักษะ1 2 3ยังใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้จึงจำเป็นนะครับที่จะให้เขาออกมาเยอะๆนะผมไม่ว่าจะเป็นฮิวนะครับฮิวเลือดหรือว่าจะเป็น ความสามารถของลำนำเย้ายวนนะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องออกเยอะๆเข้าไว้นะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับผมขอพูดตรงๆเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยไปดูของช่องกรซูดนะครับผมก็สงสัยอยู่นะครับว่าทำไมถึงจะต้องเอา Ranger ออกมาเยอะๆนะครับผมก็มาเพิ่งเข้าใจตอนหลังนี้แหละครับว่าการที่นำออกมาเยอะๆเนี่ยครับผมมันจะมีผลดีตรงที่ว่าถึงลำนำเย้ายวนจะไม่ได้ติดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า skill ของ ใบนะครับผมค่อนข้างที่จะติดเอามากๆเลยนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงนะครับผม ก็อันนี้ก็คือเอามาเยอะๆเข้าไว้นะครับผม ก็นี่นะครับผมก็เอาตัวนี้มาเล่นก่อนนะครับ เอาตัวของเบลมาลองทดสอบดูนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นจะนานมากๆเลยนะครับสำหรับการทำคลิป ก็พยายามจะให้เขาตายเร็วๆขึ้นนะครับผม เพราะตอนนี้นี่ตัวฮิมาวารินี่ก็ออกมากระจายเลยนะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยค่อนข้างติดลำนำเย้ายวนไปแล้ว 2-3 ตัวนะครับผมตอนนี้ก็ติดไปได้ประมาณ4ตัวนะครับ ก็พอตายหมดปุ๊บนะครับผมก็ จะค่อยๆทำให้ป้อมค่อยๆแตกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ว่าผมจะทำแม็กตอนไหนนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้กบยังหาไม่ค่อยเจอนะครับผม ก็ตอนแรกนะครับผมคิดว่าผมจะทำตัวหน้าไม้เป็นตัวหลักนะครับผมซึ่งจะเอามาใช้นะครับแต่ว่าพอผมลองไปถามเพื่อนในกลุ่มดูนะครับผมเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีนะครับผมใช้ลำนำเย้ายวนจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับคาริสแล้วนะครับผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดมากกว่านะครับ ถ้าติดบ่อยๆนะครับผมโอกาสที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะผมแพ้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราอยากทดสอบตัวนะผมให้มาทดสอบที่ด่านหลักจะดีที่สุดนะครับ อย่าไปลองทดสอบที่ PVP เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ทราบข้อมูลนะครับผมว่าตัว Ranger ของเรายืนอยู่หน้าจุดไหนหรือว่าเราตายไปกี่ตัวนะครับผมก็ทดลองกันที่ stage หลักจะดีที่สุดนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับผม ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่กว่าจะผ่านไปได้เนี่ยก็คือใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปทดลองตัวกันต่อเลยนะครับที่ ห้อง PVP เลยนะกันนะครับผม ไปต่อกันที่ PVP กันเลยนะครับ คนไทยผ่านนะครับผม กำลังคิดอยู่นะครับว่าอนาคตเนี่ยอาจจะแตกแต้มคนไทยในฐานะของ ID รองนะครับผม ทีมนี้ก็ขอผ่านแล้วกันนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพียงแค่บอกว่าจะอ่อนเกินไปเดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดนะครับผมว่าผมไปตีคนที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม เอาที่พอผ่านได้อยู่นะครับ อย่างน้อยแม็กตัว2ตัวก็ยังดีนะครับผม คุณพริกหยวกนี่อันนี้ไม่อยากตีเลยนะครับผมชื่อไทยด้วยนะแต่ว่าไม่ใส่ธงชาตินะครับ อันนี้พอได้อยู่นะครับผมอย่างน้อยมีชิริวแม็กเนี่ยก็คือพอจะรอดได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่าผมจะตายเร็วหรือตายช้ายังไงนะครับผมเพราะว่า ถ้าสมมติว่าผมชนะเนี่ยก็คือโชคดีไปนะครับผมแต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยน่าจะแพ้เพราะสายบินนะครับ ไปทดลองกันเลยนะครับผมสำหรับรอบแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับผมเอาฮิมาวารินะครับผมย้ายขึ้นมาที่ ข้างหน้าแทนละกันนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้หน้าไม้ดูเด่นเกินไปนะผม มาแล้วนะครับ เอาออกก่อนนะผม จริงๆตัวจุติต้องขายทิ้งนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วนะ ก็เอาฮิมาวาริมาเล่นต่อเลยแล้วกันนะครับผม ไปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะผมที่เข้ามาเล่นอยู่นะครับหรือว่าเข้ามาดูอยู่เนี่ย กรุณาด้วยนะครับผมก็คืออย่าลืมนะครับ กดขีปนาวุธบ่อยๆนะครับผมเมื่อเต็มแล้วนะครับผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับที่แบบว่าท่านใดที่แบบว่ารู้สึกว่าการเล่นเนี่ยมันเล่นยากนะครับผมก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ อันนี้ข้างล่างนี่ผมขอปล่อยไว้เลยแล้วกันนะครับผมโอกาสที่เขาจะตีผมป้อมแตกเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวของผมเนี่ยก็อัพป้อมมาพอสมควรนะครับผม นี่นะครับก็ยังเหลืออีกประมาณเยอะอยู่พอสมควรนะผม ก็ใช้ฮิมาวาริเป็นตัวช่วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขามีลำนำเย้ายวนอยู่นะครับผม แล้วก็ฮิวเลือดสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับ คือถ้าเป็นปกตินะผมไม่ได้เล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับผมก็จะกดเป็น auto ไปเลยนะครับผมเพื่อว่า run เร็วๆนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยตั้งใจให้คุณผู้ชมดูแบบว่าจุใจนะผมก็เลยไม่ได้กด auto ให้ดูนะครับผม มาดูรอบที่2กันนะครับ คนไทยผ่านนะครับผม อันนี้อย่างน้อยนะครับก็มีตัว แสบทั้งหมดอยู่ประมาณ 2-3 ตัวโอ้ผ่านเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้ามีตัวก๊อปปี้อย่างน้อย2ตัวนี่ผมไม่น่ารอดนะครับ คุณอภิวัตรรอบ2แล้วนะครับผม อันนี้ตัวธรรมดาหมดเลยนะครับก็คือไม่ได้มีตัวแม็กเลยนะครับผม โอ้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ต้องหาตัวที่แบบว่าพอสูสีกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าไม่โหดเลยเนี่ยก็ไม่น่าจะได้นะครับผม ทีมนี้ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมีตัว Slayer อยู่นะครับผมก็คือตัวของ Goblin Slayer นะครับกับตัวของ โคนี่มัธยมนะครับผมค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับผมในการที่เขายืนต้านพายุได้นะครับแล้วก็ตัวของ Goblin Slayer เนี่ยค่อนข้างหนานะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับผมว่าจะไปรอดหรือเปล่านะ คือทางผมนะผมค่อนข้างที่จะแพ้ตัวทางหนาๆเข้านะครับเพราะว่าถ้าเขามาโจมตีมาโดยตรงนะผมก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวที่เรานำมาเล่นนะครับผมว่าเขาจะออกความสามารถได้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าฮิมาวารินะครับผมติดลำนำเย้ายวนบ่อยๆนะครับก็มีโอกาสที่ผมจะชนะแบบง่ายๆเลยนะครับผม หลักๆนะครับตอนนี้ที่เห็นก็คือฮิมาวาริเนี่ยจะติด skill ฮิวเลือดค่อนข้างเป็นหลักเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออยู่ที่หน้าป้อมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม ยิงขีปนาวุธไปแล้วนะครับ ตัวของ Goblin Slayer เนี่ยค่อนข้างที่จะตายไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ติดลำนำเย้ายวนค่อนข้างที่จะดีนะครับผมหรือไม่ก็ติดตัวก๊อปปี้ของ ดาวินชีนะครับก็เลยแบบว่า อยู่ฝั่งผมค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็คือผมไม่ได้กดเพิ่มแล้วนะครับผมเพราะว่าเห็นแววว่าจะชนะแล้วนะครับก็เลยไม่ได้กดเพิ่มนะครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่มีฮิมาวาริแล้วแบบบังเอิญว่าเพิ่งมาเล่นเกมใหม่ๆนะครับผมแล้วแบบว่า ไม่ทราบว่าจะควรจะปั้นดีไหมนะผมอันนี้ตอบได้เลยนะครับว่าปั้นได้เต็มที่นะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านที่อยู่ในระดับตำนานเนี่ยเขาใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ใช้ถึง2ตัวด้วยนะครับ ก็พอเล่นเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ ขึ้นหลีกทันทีนะครับจากเงิน2ไปเงิน1ทันทีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จะได้ชม คลิปเป็นท่านแรกเลยนะครับผม หลังจากที่ได้กดกระดิ่งไปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ มีข้อสอบถามนะครับผมเกี่ยวกับเกม Line Rangers นะครับก็ถามไว้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมทิ้งข้อมูลไว้ได้เลยแล้วผมก็จะรีบกลับมาตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าและขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย